สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Jwn เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด บัญชียาวเป็นหางว่าว ก้าวเท้าลง ถูกคิดต้นคิดดอกเละ พญาน้อยชมตลาด พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีทรงอิทธิพล เท้าไม่เคยเหยียบย่ำตลาดสด เกือบ 8 ปี ไม่เคยทำเช่นนี้แต่เพราะรู้ตัวว่าจะหมดอำนาจ เดินไปหาพ่อค้าแม่ค้าตลาด หวังสร้างเรตติ้งดึงคะแนนสนับสนุนตัวเอง แต่ถูกชาวตลาดสะพานขาวด่าเสียซะหน้ายับเยิน เพราะเป็นนายกรัฐมนตรีที่สร้างความยากจนแก่คนทั้งแผ่นดิน ทุกตลาดของเหลือบานเบอะ ชาวบ้านไม่มีเงินซื้อ พลเอกประยุทธ์มีอำนาจเต็มไม้เต็มมือแต่สร้างความทุกข์อย่างยิ่ง คนค้าคนขายที่มีมือเปล่า หากินกันอย่างยากเข็ญ ไม่เกรงหน้าอินหน้าพรหม ด่าพลเอกประยุทธ์กลับทำเนียบ กลับบ้านพักค่ายทหารแทบไม่ทัน เขาด่าจนหมดสภาพ รีบหอบเอาหน้ากลับไปกรมทหารด่วน ไหนว่าทำเพื่อคนส่วนใหญ่ คิดกัน8ตลบกับ2กลับ ที่พลเอกประยุทธ์ว่าทำเพื่อคนส่วนใหญ่ โดยให้เขาเป็นคนจน มีบัตรคนจนถึง 20 ล้านคน เลิกทำไปเหอะ มีแต่เละวายป่วงจะตาย พลเอกประยุทธ์ควรทำให้เหมือนสร้างสวรรค์บนดิน เช่นที่เจ้าสัวไม่เกิน10กว่าตระกูลในเมือง ได้ประสบความสำเร็จ พบความร่ำรวยกันทันตาเห็น จากยุครัฐบาลคสช.มาถึงในปัจจุบันนี้ คนส่วนใหญ่กว่า 20 ล้านคน สร้างเอาไว้และเคลมว่าเป็นผลงานของตัวเองนั้น ช่วยเอากลับบ้านไปด้วย ยามที่หมดอำนาจวาสนา หวังจะได้กลับบ้าน แต่คงไม่สุขใจ เหมือนที่พลเอกประยุทธ์คิดเอาไว้ บัญชีเก่ามีเป็นหางว่าว ชื่อว่าเขาคงตามทวงบานตะไทแน่ ชนชั้นใดสร้างกติกาเพื่อชนชั้นนั้น อย่าไปคิดว่าเขากลัวจนขี้ขึ้นสมองที่ให้ใช้บัตรเลือกตั้งสสเขตกับปาร์ตี้ลิสต์คนละเบอร์ พรรคไทยรักไทย พลังประชาชน เก็บกวาดชนะมาก่อน ก็เห็นกันทั่วหน้ามาแล้ว เมื่อไม่ให้บัตรเลือกตั้งเบอร์เดียวกัน ก็สร้างความเข้าใจกับประชาชน ซึ่งก็ไม่เป็นเรื่องยากเย็นแต่อย่างไร เพราะปัจจุบันนี้ฝ่ายประชาธิปไตยเขาตาสว่าง มองเห็นอย่างชัดเจน ว่าสสเขตเลือกเบอร์ไหน และปาร์ตี้ลิสต์เลือกเบอร์อะไร ที่สำคัญต้องป้องกันสุนัขหมู่ที่พากันรุมกินโต๊ะ ใช้อำนาจนอกระบบโกง จนทำให้ฝ่ายประชาธิปไตยแพ้ เพราะการโกงเขามีภูมิคุ้มกัน เล่นงานอะไรไม่ได้ สกัดโกงต้องหาให้เจอ เลือกตั้งคนละเบอร์ก็เคยชนะมาได้สบายๆ ขยันชกใต้เข็มขัด ขัดขวางนักสู้สาวแพทองธารชินวัตรก้าวเป็นนายกรัฐมนตรี ใช้ปากโสมมว่าจะถูกปฏิวัติ พาประเทศชาติไร้ที่ยืนบนเวทีโลก ไม่มีใครคบค้าสมาคมด้วย การส่งออกก็ยากที่จะหาคู่ค้าด้วย นี่ยังมีการคิดต่ำๆ ตอกย้ำที่จะไม่ให้แพทองธารชินวัตรเป็นนายก มิเช่นนั้นจะถูกล้มกระดาน ตามตระกูลที่โดนมาแล้วถึง2หนซ้อน ฝ่ายประชาธิปไตยทำให้คนไทยลืมตาอ้าปากได้ เศรษฐกิจรุ่งเรือง เฟื่องฟูกันครบจบกันทั้งดินแดน ไม่ต้องกู้เงินมาเป็นภาระลูกหลาน สูงลิบถึงเกือบ10ล้านล้านบาท อำนาจปฏิวัติสร้างแต่หนี้ มีแต่คนจนเต็มเมือง ประชาชนเขาจนมามาก ใครคิดลากรถถังออกมา คงต้องมีเรื่องกันแน่ งานนี้มีหน้าหงาย ฟาดยับ โง่ไม่โง่ไม่รู้ แต่คนโง่ย่อมไม่มีผลงาน โชว์ให้เขาเห็น คนหาว่าโง่น่าจะสะท้อนมาจากความเป็นจริง ถ้าทำทุกอย่างหมดแล้ว เหมือนที่พูดมา ต้องมีผลงานออกมาโชว์ให้คนเห็น โง่ไม่โง่ไม่รู้กู้เงินมากกว่าทุกรัฐบาลที่ผ่านมา เกือบจะ10ล้านล้านบาท แต่ผลงานไปอยู่ตรงไหนกัน พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีสร้างความมีเกียรติให้กับคนไทยที่มีเงินได้หรือไม่ แค่ไอเดียอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรให้เงินมีค่ากับคนไทย ด้วยการหางานเพิ่มงานเข้ามาในประเทศ ไม่ใช่แจกเป็นขอทาน ทำให้คนไทยจนถึง 20 ล้านคนที่เขากลด่ายังน้อยไปด้วยซ้ำ ฉลาดต้องระบุว่าเงินกู้เอาไปทำอะไรบ้าง ต้องแจกแจงรายละเอียดได้ชัดเจนทุกเรื่องในการจับจ่ายใช้สอย ใช้เงินไปลงทุนอะไร ทำบัญชีรายรับรายจ่ายประจำวันประจำเดือนประจำปี ตามหลักการพอเพียงที่เป็นสูตรสำเร็จสุดยอดกันหรือไม่ เงินกู้ กู้กันมาเพื่อแจก คุ้มกันหรือไม่ ที่คนทั้งประเทศจะต้องมาแบกรับภาระที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ได้กู้เอาไว้ ทุกคนไม่เห็นเม็ดเงิน และไม่เห็นเม็ดงาน จากเงินกู้ที่ก่อภาระเอาไว้ให้กับประเทศ โดยลูกหลานต้องชดใช้ให้ บัญชีครัวเรือนเป็นหลักการของโครงการพอเพียง ซึ่งพลเอกประยุทธ์ต้องแจงเงินกู้ทั้งหมดว่าถูกนำไปใช้อะไร ต้องเปิดเผยเพราะคนฉลาดเท่านั้นที่รู้ดีว่า เอาเงินไปทำอะไรและคุ้มหรือไม่ที่กู้มา เงินทุกสลึงที่กู้มีบัญชีมาให้ดูก็ฉลาดทันตา คิดกันไม่ปราดเปรื่องดวงอาทิตย์ที่สาดแสงกันทุกเช้า ให้ความอบอุ่นและเสมอภาค ไม่ได้เลือกว่าคนนี้มีบัตรของรัฐ คนนี้ไม่มีบัตรของรัฐ การช่วยเหลือแก้วิกฤตของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ดูจะไม่สมเรื่อง ประชาชนทุกคนเขาช่วยภาษี ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อม เขาควรได้สิทธิ์ช่วยเหลือ10มาตรฐาน ทั้งค่าแก๊ส ค่าไฟ ค่าน้ำมัน เท่าเทียมกัน แต่รัฐบาลแบ่งคนไทยไม่เท่าเทียมกัน ช่วยเฉพาะบางกลุ่มและบางคนที่อยู่ใต้อาณัติรัฐบาลนี้เป็นการเลือกปฏิบัติอย่างชัดเจน เรื่องง่ายๆยังทำให้มีปัญหาที่เขาตำหนิและด่าเกิดจากตัวเองทำให้เห็นทั้งนั้น ฝ่าด่านเป็นนายกรัฐมนตรี 8 ปีให้ได้เสียก่อน การที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา หลังเป็นนายกจากช่วงคสช.และมาเป็นนายกจากเสียงโหวตสวเลือกตั้ง โดยไม่ยื่นบัญชีทรัพย์สินครั้งหลัง เท่ากับยอมรับการปฏิบัติหน้าที่สมัยคสช.ผนึกรวมกันไว้แน่นอน อย่าได้มากักและหวังที่คิดจะเป็นแคนดิเดตการเป็นนายกรัฐมนตรีในการเลือกตั้งสมัยหน้าเลย เพราะรัฐธรรมนูญที่พลเอกประยุทธ์กำหนดเพื่อการทักษิณชินวัตรกลับมาเป็นนายกอีก ได้ย้อนละแว้งกลับมาทำร้ายตัวเอง เสร็จสรรพ ขว้างงูไม่พ้นคอ กลายเป็นตัวเองตกท่อ เป็นคนแรกสิครับ อยู่กับเผด็จการรัฐสภาจนชิน แทนที่จะเป็นปาร์ตี้ลิสต์ที่มาจากจำนวนของคนทั้งแผ่นดิน แต่พรรคบัตรเขย่งบางคนที่กินกล้วยจนสมองเสื่อมยังรับความเป็นประชาธิปไตยที่มาจากเสียงคนข้างมากไม่ได้ กลัวการแลนสไลด์ของพรรคเพื่อไทยที่จะกวาดสสเขตและสสบัญชีรายชื่อไปทั้งหมด จึงสร้างนิยามว่าถ้าเป็นเช่นนั้นจะเกิดเผด็จการรัฐสภาและทุกวันนี้สสบัตรเขย่งบางคนก็อยู่กับเผด็จการรัฐสภาที่ฝ่ายค้านไม่สามารถทำอะไรได้เลย ทำไมถึงไม่พูดมั่ง รับใช้เผด็จการแล้วได้กล้วย เห็นดีแต่อวย ไม่เคยค้านเลยสักครั้ง ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์บางกอกทูเดย์ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี